โค้ชเอกเคลื่อนไหวตั้งข้อสงสัยสาเหตุการเสียชีวิตของน้องดอมหมูป่า โค้ชเอกเคลื่อนไหวตั้งข้อสงสัยถึงสาเหตุที่แท้จริงที่น้องดอมหมูป่าตัดสินใจเลือกจบชีวิตตัวเองที่ประเทศอังกฤษ เรียกได้ว่าเป็นข่าวเศร้าเมื่อวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ได้รับแจ้งข่าวว่าน้องดอมหมูป่าเสียชีวิตแล้ว หลังได้ทุนไปเรียนฟุตบอลต่อที่ประเทศอังกฤษ โดยยังไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัดของการเสียชีวิต และยิ่งทำเอาเศร้าหนักเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมที่ผ่านมา ทราบสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงของน้องดอมหมูป่า โดยผลไต่สวนคดีน้องดอมหมูป่าออกมาแล้ว ระบุว่าอัตวินิบาตกรรมตัวเอง สร้างความสะเทือนใจซ้ำสองให้กับคนไทย ล่าสุดโค้ชเอกได้เคลื่อนไหวถึงสาเหตุที่น้องดอมหมูป่าเสียชีวิต โดยโค้ชเอกได้แชร์ข่าวดังกล่าว พร้อมระบุข้อความเอาไว้ว่า บางครั้งเราก็อยากรู้แค่ว่าก่อนวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ หกหก มันเกิดอะไรขึ้น